ครับ มาเด้อครับ กินข้าวเที่ยงนำกันครับ มื้อนี้ได้แกงหน่อไม้ใส่ผักแขยงหอมๆ เลยครับ เบิ่งติล่ะครับ หอมๆ เลยครับ แกงหน่อไม้หอมๆ อาหารอีสานบ้านเฮาครับ เบิดหน้าฝนนี่หากินยากเลยครับ แกงหน่อไม้ ฮ้อนครับ ผักกระเฉด เคยกินบ่ครับแบบ เป่าก่อนครับ มันฮ้อน หน่อไม้สดๆ เลยครับ เอาอีกสักคำนะครับ ฮ้อน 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 <laughs> เด็กหัวมือกล้อง ไปกันครับ ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ